3 คดีเนี่ยมันเกี่ยวพันกัน ยืดเวลาดึงเวลาทำเวลาให้เร็วขึ้น คุณทักษิณแกเล่นเรื่องเวลาหมดเลยนะ ถ้าอ่านออกมาแล้วอุ๊งอิ๊งยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่พรรคเพื่อไทยยังเป็นรัฐบาลอยู่ ถ้าเป็นคุณทักษิณเนี่ยถ้าสมมุติจะต้องติดคุกเนี่ยจะเลือกติดคุกในสมัยที่คนอื่นเป็นรัฐบาลหรืออาจารย์จะเลือกติดคุกในสมัยที่ลูกตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี สมมุติคุณทักษิณหลุด 22 สิงหานะ คุณทักษิณมีโอกาสจะโบยบินไปไหนก็ได้จะบินไปกินหูฉลามที่ฮ่องกงอาจจะกลับไปถูบ้านที่ดูไบ
บินไปนอนห้องสีชมพูของฮุนเซนได้ไม่คุณฉลาดแสดงว่าถ้าคุณ
ไปไหนก็ได้ อาจารย์อย่าถามอย่างนี้สิผมไม่เคยโง่ อาจารย์ถามอย่างนี้เหมือนผมเคยโง่มาก่อนเลย
โอ้ยคุณก็รู้ทันฮุนเซนกับทักษิณนี่ถ้าแบบนี้ สิ่งที่คุณวิเคราะห์เมื่อกี้ผิดหมดเลยพ่อลูกจะจูงมือกัน ข้ามแดนกัมพูชา
พอเขาเล่นละครกันเฉยๆเขาไม่ทะเลาะกันจริงๆ
ก็คุณพูดเองเนี่ยว่าทั้งหมดนี้มันเป็นความร่วมมือ
ติดตามได้ทาง YouTube ทั้งของ WATCHDOG Channel แล้วก็ของ Around the World กดติดตามกันด้วยนะครับ
หลังวันที่2ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าที่อุ๊งอิ๊ง ขอขยายเวลาคำชี้แจงจากวันที่30ออกไป15วัน
ครับ
แต่ศาลให้แค่ถึงวันที่
ถึงวันที่ 4 อันดับแรกเนี่ยนะครับคุณอุ๊งอิ๊งพูดเสมอเวลาถูกสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องคลิปเจรจากับคุณฮุนเซนเนี่ยไม่มีอะไรค่ะ
4คุณคิดยังไง
ผมไม่มีอะไรค่ะนี่ทำไมไม่ยื่นทำไมไม่ส่งจะยืดประวิงเวลาไปทำไม คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเนี่ยนะครับก็เขียนคำชี้แจงแล้วก็ส่งได้ตอนแรกเนี่ยศาลท่านก็ให้เวลาตามสมควรอยู่แล้วถ้าไม่มีอะไรค่ะนั่งมีสมาธินั่งเขียนสัก
เอา
ครึ่งชั่วโมงก็ได้
ละทนายความเนี่ยกับคนที่เขาอยู่ในแวดวงพวกนี้เขาจะแนะนำว่ายืดไปก่อน
อ่ะ ผมคิดว่าเขายืดออกไปเพื่อให้ประวิงเวลาให้ศาลเนี่ยอ่านให้ช้าที่สุดแล้วถ้าเป็นไปตามทฤษฎีของอาจารย์ที่คราวที่แล้วเราคุยกันนะ
ตกลง
ก็คือเพื่อจะอยู่ในอำนาจให้นานที่สุดแล้ว ค่อยไปลาออกก่อนที่ศาลท่านจะวินิจฉัยเพราะว่าถ้าเป็นไปตามทฤษฎีของอาจารย์ก็คือว่า เมื่อเธอลาออกศาลรัฐธรรมนูญท่านก็มีความจำเป็นต้องจำหน่ายคดีเพราะเธอไม่อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องพิจารณาคดีนี้จำหน่ายคดีเสร็จก็จบไม่มีชนะติดหลัง อันนี้ก็คือ
เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้บอกว่าให้ขยายถึงวันที่ 4ก็เดาพอเดาได้ไหมว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยเมื่อไหร่
ครับ ผมก็เชื่อว่าน่าจะภายใน15วันหลังวันที่4
ถ้าภายใน19ก็แสดงว่าหลังวันที่4เป็นไปได้ว่าอุ๊งอิ๊ง จะลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี
สักกลางเดือนสมมติ
สมมุติกลางเดือนหรือก่อนหน้านั้นก็แล้วแต่
ครับ <coughs> ก่อนวันที่ศาลท่านจะวินิจฉัยอ่ะ
เพื่อที่จะต้องไม่ถูกความวินิจฉัยติดตัว
ครับ
ว่าเราเป็นผู้ที่ขาดไร้ซึ่งจริยธรรมคุณธรรม
ไม่ถูกตัดสิทธิ์การเมือง
และไม่เป็นที่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ครับ
โอ้มันร้ายแรงไม่ถูกตัดสิทธิการเมืองเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าอุ๊งอิ๊งจะ ลาออกประมาณก่อนกลางเดือน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ้าวและทักษิณจะโดนศาลฎีกา วิษณุเครืองามไปวันที่ 30สื่อมวลชนไปนั่งฟังก็มองว่าไม่ได้เป็นคุณอะไรมาก
ครับ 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 ไม่มีคุณเลยอาจารย์
กับทักษิณ
ครับ
ก็ดีแล้วไงเพราะวิษณุจะไปโกหกศาลได้ไงเล่า
ครับ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าวิษณุพูดความจริงเนี่ยเราก็ต้องชื่นชม
ครับ
และศาลนัดว่า จะวินิจฉัยเมื่อไหร่นะ
ศาลนั้นวินิจฉัยวันที่9กันยายนครับ
9 กันยายน สั่งให้ทักษิณมา
ครับ
และสั่งให้ใครมาอีก
สั่งให้
อธิบดี
ผู้บัญชาการเรือนจำคนปัจจุบัน
ผู้บัญชาการเรือนจำคนปัจจุบันมา
มาครับ
ทำไมต้องมีผู้บัญชาการเรือนจำคนปัจจุบัน
คือ ผู้บัญชาการเรือนจำคือผู้ที่จะบังคับ ให้เป็นไปตามหมายของ ศาล ศาลสั่งให้จำคุกถูกไหมอาจารย์
แต่ไม่ใช่ผู้บัญชาการคนเก่า
คือคนปัจจุบันคนเก่าท่านเปลี่ยนตำแหน่งไปแล้ว
เอาคนปัจจุบัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าศาลท่านวินิจฉัยมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเรือนจำเพราะฉะนั้นท่านก็จะวินิจฉัยว่าได้ดำเนินการให้เป็นไปตามหมายสั่งให้จำคุกหรือยัง ถ้าเป็นไปตามแล้วผู้บัญชาการก็มาฟังว่าเป็นไปตามแล้วถ้าไม่เป็นไปตามนั้น
ก็เอาตัวไปต่อ
<coughs> ผู้บัญชาการเรือนจำท่านก็จูงมือทักษิณ ไปกลับไปได้
คุณนี่ฉลาดนะ ผมเนี่ยมีประสบการณ์ ราชทัณฑ์เขาไม่รู้หรอกว่าศาลจะตัดสินยังไง
ครับ
แต่ผมเคยโดน
ครับ
ศาลขึ้นมาอ่าน
ครับ
คำพิพากษาศาลอุทธรณ์
ครับ
ผมถูกฟ้องหมิ่นประมาท
ครับ
เสร็จแล้วผมเป็นจำเลย
ครับ
ศาลมาถึงก็เอาซองจดหมายที่ผนึกมา
ครับ
แล้วกรรไกรตัด
ครับ
จดหมายซองจดหมายเนี่ยเป็นคำพิพากษาของผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์
คือศาลอุทธรณ์ท่านจะส่งมาให้ศาลต้นเรื่องเป็นคนอ่าน
ใช่ศาลต้นเรื่องเป็นคนอ่าน
ครับ ครับ
อ่านไปแล้วก็เอาตรามาประทับตึ้งตึ้งตึ้งอ่านจบแล้วนะประทับเสร็จเรียบร้อย จำเลยมาเปล่า ผมก็บอกมาครับผมก็เลยยืนขึ้นว่า
ภาษาอังกฤษราชทัณฑ์มาไหม
แล้วศาลถามว่า
<laughs> อาจารย์ก็หนาวสิ
แล้วราชทัณฑ์ล่ะมาเปล่า หน้าบัลลังก์บอก ยังไม่ได้ขึ้นมาไปตามราชทัณฑ์มา โอ้ผมก็หนาวสิครับยืน แล้วราชทัณฑ์ก็มากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาเลยนะอะไรรู้ป่ะกุญแจมือ
อ่า ครับ
มานั่งข้างๆผม
ครับ
และศาลจึงค่อยๆอ่าน
อืม
ปรากฏว่า ศาลอุทธรณ์บอกผมเนี่ยหมิ่นประมาทแต่รอลงอาญาแต่ว่า
ครับ
ไม่ได้ติดคุก
อ่า
แต่ศาลแกล้ง
<laughs> แต่ท่านไม่ได้แกล้งหรอกอาจารย์เพราะคดีอาญาเนี่ย โทษเนี่ยมันมีทั้งปรับทั้งจำ แล้วก็มีไปถึงประหารชีวิตอะคดีอาญาเนี่ยแต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่จะบังคับให้เป็นไปตามคำสั่งของศาลได้เนี่ย
คือราชทัณฑ์
คือราชทัณฑ์
เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ให้เกียรติทักษิณเอาอธิบดีเอา
ครับ เอาผู้บังคับ
ผู้บังคับผู้บัญชาการเรือนจำ
ครับ
คนปัจจุบันไง
คนปัจจุบัน
ไม่ใช่คนก่อน
เพราะคนปัจจุบันเนี่ยถ้าจะบังคับก็ต้องบังคับโดยคนปัจจุบัน
ก็ให้เกียรตินะเอามาด้วยกันเลยนะ
ครับ ครับ
แล้วคุณว่าทักษิณจะไปไหม
มันมีหลายหลายเงื่อนไขนะอาจารย์ขอไล่ที่อาจารย์พูดถึงทีละเรื่องก่อนนะก่อนที่ผมจะลืมอาจารย์บอกคุณวิษณุเครืองามมาวันเมื่อวันที่30นี้เนี่ยอันดับแรกคุณวิษณุเนี่ยเดิมไม่อยู่ในรายชื่อพยาน
วันที่30
คุณทักษิณเพิ่งขอเป็นพยานฝ่ายของคุณทักษิณนะคือถ้าเป็นครั้งเดิมเนี่ย <coughs> ความเดิมเนี่ยคือ พยานจะสิ้นสุดเนี่ย เมื่อวันที่25กรกฎาคม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพยานสิ้นสุดที่25กรกฎาคมศาลท่านก็จะกำหนดวันอ่านคำวินิจฉัย หลังจากที่ สืบพยานเสร็จ 25 กรกฎาคมก็คือแพทยสภา แต่ว่าคุณทักษิณเนี่ยแกยื่นชื่อคุณวิษณุเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเท่ากับยืดเวลาออกไป ในขณะเดียวกันคุณทักษิณก็ไปตัดคดีตัดพยานในคดี 112 ออกทั้งหมด เพื่อให้ศาลคดี 112 คดีอาญาของคุณทักษิณเนี่ย อ่าน
คำพิพากษาวันที่22สิงหา
ตัดสินเร็ว วันที่ 22 สิงหาคมเพราะพอมันเร็วปุ๊บเนี่ย อันหนึ่งคุณทักษิณทำให้เร็วขึ้นแต่อีกอันหนึ่งคุณทักษิณทำให้ช้าลง คือคุณวิษณุมาเนี่ยเพียงแค่มาขัดตาทัพเพื่อให้ศาลท่านเนี่ยไปอ่านคำวินิจฉัยเนี่ย
ช้าๆ
ช้าๆหลังวันที่ 22 เพราะพอศาลท่านไปอ่านหลังวันที่ 22 เนี่ย คุณทักษิณมีโอกาสตัดสินใจ กรณีที่ 3 ผมบอกเรื่องมัน
ตัดสินใจอะไรไปฟัง
ไป
หนีไปอยู่ต่างประเทศ
จะไปเที่ยวต่างประเทศก่อนแล้วค่อยกลับมาดูลาดเลาว่ามันดีหรือเปล่าแต่
เพราะถ้าวันที่22คดี112รอด และมีโอกาสรอด
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เดินทางออกจากต่างประเทศได้
แต่ยังไม่จบนะมันมีไอ้3คดีนี้มันเกี่ยวพันกันเพราะคดีที่3เรื่องของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ที่คุณอุ๊งอิ๊งยืดเพราะอะไรเพื่อจะรอให้มีอำนาจให้นานที่สุด เราก็ให้พ่อตัดสินใจด้วยเพราะสมมติใกล้ๆวันที่22สมมุติว่าศาลตัดสินออกมาศาลวินิจฉัยสมมติศาลบอกไม่15วันศาลบอกว่า กำหนดอ่านวันที่20อ่านวันที่21 22 23หรืออะไรก็ตาม ถ้าอ่านออกมาแล้ว อุ๊งอิ๊งยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ ถ้าอ่านออกมาแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยยังเป็นรัฐบาลอยู่ อาจารย์ถ้าเป็นคุณทักษิณเนี่ยถ้าสมมุติจะต้องติดคุกเนี่ยอาจารย์จะเลือกติดคุกในสมัยที่คนอื่นเป็นรัฐบาลหรืออาจารย์จะเลือกติดคุกในสมัยที่ลูกตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี
น่าคิด
เพราะฉะนั้นเนี่ย3คดีเนี่ยมันเกี่ยวพันกันเราทั้ง3คดีเนี่ยใช้วิธี
เอ๊ะทำไมคุณฉลาดแสดงว่าถ้าคุณ
อาจารย์อย่าถามอย่างนี้สิผมไม่เคยโง่ อาจารย์ถามอย่างนี้เหมือนผมเคยโง่มาก่อนเลย
โอ้ยคุณก็รู้ทันฮุนเซนกับทักษิณนี่ถ้าแบบเนี้ย
แหมอาจารย์ถามอย่างนี้ผมมันเสียเลยนะอาจารย์ คือ3คดีนี้มันเกี่ยวพันกัน คดีหนึ่งคุณทักษิณย่นเวลาให้ศาลพิพากษาเร็วขึ้นคดีหนึ่งคุณทักษิณยืดเวลาให้ศาลวินิจฉัยช้าลง คดีอุ๊งอิ๊งคุณทักษิณก็ยืดเวลาให้มีเวลาตัดสินใจเพราะฉะนั้นเนี่ยหลัง22สิงหาคุณทักษิณก็จะต้องตัดสินใจแล้วสมมติคุณทักษิณหลุด22สิงหานะ คุณทักษิณมีโอกาสจะโบยบินไปไหนก็ได้จะบินไปกินหูฉลามที่ฮ่องกงอาจจะกลับไปถูบ้านที่ดูไบแล้วบินกลับมาบินไปจับมือกับ อันวาที่มาเลเซียหรือบินไปคุยกับทรัมป์บินเข้าบินออกได้เป็นเสรีแล้วเพราะว่าเขาไม่ต้องประกันตัว แต่เขาก็ต้องรอฟังคำวินิจฉัยของศาลในกรณีคุณอุ๊งอิ๊ง ถ้าออกมาเป็นคุณหรือออกมาเป็นกลางๆ
แต่คุณเมื่อกี้คุณบอกผมว่าอุ๊งอิ๊งอาจจะออกก่อน22
ใช่แต่ว่าถึงออกก่อนหรือออกหลังก็ตามเนี่ยผมว่ามันออกก่อนที่ศาลจะวินิจฉัยกรณีศาลฎีกาจะวินิจฉัยกรณีคุณทักษิณต้องกลับไปติดคุกหรือไม่ซึ่งเป็นต้นกันยานู่น ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าด้วยความเคารพว่าทำไมศาลท่านถึงได้
อ๋อศาลนี่ไม่ใช่ 9 สิงหาเหรอ
ช้ามาก ไม่ใช่ครับสิงหา
9 กันยาเหรอ
กันยายนครับอาจารย์
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทักษิณมีเวลา
ถ้าอย่างนี้ทักษิณ ก็บินไปนอนห้องสีชมพูของฮุนเซนได้
ไปไหนก็ได้กลับมาแล้วก็รอเพราะผมถึงบอกกันว่า3คดีนี้เนี่ยมันมีความเกี่ยวพันกันแล้ว3เวลานี้เนี่ยคุณทักษิณแกเล่นเรื่องเวลาหมดเลยนะอย่างที่บอกว่ายืดเวลาดึงเวลาทำเวลาให้เร็วขึ้นทั้ง3คดีเลย
ถ้าคุณเป็นจำเลยอย่างทักษิณเนี่ยคุณก็ต้องนั่งคิดเวลาอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ทุกคนแหละอาจารย์ถ้าใครเป็นจำเลยไม่มีใครไม่คิดหรอก ผมก็ไม่ใช่คนโง่นะอาจารย์ ผมก็ต้องคิดผมว่ามันจะยังไงที่มันจะดีที่สุดคือถ้าผมเป็นคุณทักษิณนะเราถ้าคุณทักษิณจะต้องเข้าไปติดคุกคือผมมันไม่มีทางติดคุกอยู่แล้วเพราะผมไม่มีทางโกงแต่ว่า ถ้าคุณทักษิณจะต้องไปติดคุกนี่ก็ต้องคิดว่าถ้าติดคุกในสมัยที่ พลิกขึ้นมาเป็นพรรค ภูมิใจไทยเป็นรัฐบาล ไม่ดีแน่ขอรอดูก่อนถ้าอุ๊งอิ๊งยังเป็นนายกอยู่ ยอมไปติดคุกก็ได้อย่างน้อยก็เกรงใจว่าเป็นพ่อนายก ผู้คุมพัสดีก็จะพ่อมันเป็นนายกให้มันอยู่ดีๆหน่อย
เป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่คุณวิเคราะห์เมื่อกี้ผิดหมดเลย
แล้วอาจารย์ว่าจะเป็นยังไง
อีกไม่นาน
ครับ
พ่อลูกจะจูงมือกัน ข้ามแดนกัมพูชา
พอเขาเล่นละครกันเฉยๆเขาไม่ทะเลาะกันจริง
ก็คุณพูดเองเนี่ยว่าทั้งหมดนี้มันเป็นความร่วมมือมันเป็น
ๆลูกยังอีกนานอาจารย์พ่อไม่มีเวลามาจูงมือลูกหรอก คดีลูกเนี่ยกว่าจะไปถึงคุกก็อีกนาน
ไม่ ลูกอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์
อืม
ลูกอยู่ไปก็ไม่ได้เป็นนายกแล้วเพราะว่าจะโดนเร็วๆนี้วันที่10ภายในวันที่15อย่างที่คุณพูด
ภายใน 15 วันหลังจากวันที่4ก็
เพ ราะฉะนั้นก็ <coughs> ตัดปัญหาเลยพ่อลูก
ยังหรอกอาจารย์ลูกเธอยัง เธอไม่บางขนาดนั้นอาจารย์
ยังหนาเหรอ
เธอยังทนอยู่ได้เอาพ่อไปก่อนเดี๋ยวลูกจะทนอยู่เมืองไทยเองแล้วก็คือถ้า ต่อให้ศาลตัดสินว่าเธอต้องหลุดจากตำแหน่งนะต่อให้เธอไม่ลาออกก่อนนะอาจารย์กว่าคดีปปช จะไปถึงอัยการ เรื่องคดีที่ว่าเป็นกบฏหรือเปล่าเนี่ยนะอาจารย์เป็นภัยต่อของประเทศหรือเปล่าเนี่ย ไปถึงอัยการแล้วอัยการจะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องนั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้คดีคุณอุ๊งอิ๊งกว่าจะไปถึงตอนนั้นนะไม่รู้ว่ามันจะไปก่อนอายุขัยทักษิณหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้จริงๆผมว่ามันนานไอ้เรื่องนี้กว่าจะไปถึงขนาดนั้น
เราได้กินข้าวกันมื้อหนึ่งไหม
ผมยังเชื่อนะว่าคือถ้าโดยเหตุโดยผลของคนที่มองการรอบด้านอย่างอาจารย์เนี่ย คราวที่แล้วอาจารย์ก็บอกเองว่าอุ๊งอิ๊งน่าจะลาออกก่อนศาลวินิจฉัยแต่ว่าผมก็คิดว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยด้วยความที่เธอ ทนทายาท ผมว่าเธอไม่ลาออกหรอก
คุณคิดว่าเขาด้านขนาดนั้นเหรอ
ผมไม่ได้ใช้คำว่าด้านอาจารย์ผมใช้คำว่าทนทายาท
คุณเนี่ยชอบพูดให้มันคิดเองอ่ะ
ผมว่ามันเกินคำว่าด้านนะแต่ผมไม่รู้ใช้คำว่าอะไรไง
อ้าวเกิดว่า
<laughs> ผมก็เลยไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอาจารย์
โอ้คุณนี่ร้ายมากนะบางทีก็บอกว่าเป็นพลาสติกรีไซเคิล
อาจารย์ก็ใช้คำ พลาสติกรีไซเคิลเรายังใช้ได้นะยังมีประโยชน์